โซล่าครับวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดเปิดแล้ว อันนี้เป็นเทคนิคการดูครับ การดูว่าหุ้นเนี่ย เปิดตลาดมาเนี่ยจะวิ่งไม่วิ่ง ให้ดูราคาเปิดก่อน นี่ดูแรงซื้อแรงขายด้วยนะครับ volume ยังไม่มีนะ ตอนนี้ volume ยังไม่มีนะครับ ให้ดูราคาเปิดไว้ว่าการเปิดราคาบาท หกสิบสาม เนี่ยเป็นนัยยะเลย ถ้าไม่หลุดราคาเปิดเนี่ย โอกาสจะวิ่งได้ต่ออีกประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ถึงห้า ช่องนะครับ มี offer ขวางอยู่บาท หกสิบเก้า หนึ่งล้านนะครับ เป็นนัยยะเลย เป็นนัยยะเลยนะครับ แต่อย่าลืม แต่อย่าลืมการ stop loss ของการดูแบบนี้ จะ stop loss ที่ สอง ช่อง หลังจากหลุดราคาเปิด คือ stop loss บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ถูกไหมนะครับ ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะ ตลาดของวันศุกร์ที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ ตลาดลบหนึ่งจุดครับ ตอนนี้โซล่าทำไฮอยู่ที่บาท หกสิบห้า นะครับ โซล่ายังไม่หลุดราคาเปิดนะครับ ถือต่อได้นะครับ ถือต่อได้นะ stop loss กันที่บาท หกสิบเอ็ด ตลาดลบสองจุด โซล่ายังยืนได้ครับ การดูแบบนี้เราต้องคัดกราฟมาก่อน คัดกราฟภาพใหญ่ก่อนว่าอยู่ในโซนถูกหรือโซนแพง เราก็เลือกในโซนถูกถูกไหมในภาพใหญ่ ในโซน day เราก็หาจุดย่อจุดแนวรับ ย่อแล้วปิดเขียวที่อยู่ในเทรนขาขึ้นถูกไหมนะครับ บาทหกห้าเป็นแนวต้านครับตอนนี้ บาทหกสามเป็นแนวรับ หลุดแนวรับก็เลิกครับ stop loss บาทหกเอ็ด ยังไม่หลุดก็ถือต่อครับ สิบโมงละ ตลาดลบสองจุดครับ volume ของโซล่าตอนนี้ก็แค่ สองแสน นะ มีขายมานิดหน่อยครับที่บาทหกสี่ เราวัดใจกันที่ไม่หลุดราคาเปิดก่อนคือบาทหกสามเนาะ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะครับ หุ้นที่หลุดราคาเปิดเนี่ย แล้วเกิน สองถึงสาม ช่องจากราคาเปิดที่หลุดลงไปนะครับ จะไม่ค่อยกลับมาละอืมจะเป็นย่อตัวหรือพักตัวไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูเทรนด์ของ day ด้วยดูภาพใหญ่ประกอบด้วยครับ ว่ามันถูกหรือมันแพงถูกไหม ส่วนแพงเราไม่เข้าอยู่แล้วครับ มันเสี่ยงเท่านั้นเอง น่ามีแรงขายมาที่บาทหกสี่นะ มีแรงขายมาที่บาทหกสี่ครับ แต่ก็ยังไม่หลุดนะ สลับบาทหกสี่เป็น offer ไปละ หลุดไหมบาทหกสามหลุดไหมครับ บาทหกสามเป็นแนวรับเลย ยังยืนอยู่ได้ไหมบาทหกสามครับ หลุดบาทหกสามนี่ย่อนะบอกก่อนเพราะมันเป็นราคาเปิดไง อ้าวบาทหกสี่กลับมาเป็นบิดอีกแล้วครับ มีแรงซื้อกลับนะ ส่วนใหญ่ที่สายซิ่งหน้างานครับเขาจะซิ่งกันประมาณสักสิบห้านาทีหลังจากตลาดเปิดช่วงเช้า ดูหุ้นที่มีวอลุ่มเข้านะครับหรือดูหุ้นที่ไม่หลุดราคาเปิด ที่มีวอลุ่มซ้ายขวาสักหลักแสนก็ยังดีครับอืมหลักล้านก็ยิ่งดีครับนะครับ ตอนนี้วอลุ่มรวมเป็นห้าแสนแล้วนะโซล่า วัดใจอย่าหลุดบาทหกสามนะครับ ตลาดลบสามจุด มีเคาะบาทหกห้านิดหน่อยนะครับ มีเคาะบาทหกห้านิดหน่อยนะครับ เหมือนเป็นการเช็ค เช็คแรงขาย เช็คแรงขาย มีขยับบิดที่บาทหกศูนย์กับบาทหกหนึ่งนะครับ ขยับบิดบาทหกเจ็ดครับ ขยับออฟบาทหกเจ็ดครับ ยังนิ่งอยู่นะ แนวต้านเป็นบาทหกห้านะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ Offer ตรงบาทหกเก้ายังอยู่ที่เดิมนะ ประมาณล้านสาม ช่วงแยกยังมี ช่วงแรกยังมีแค่ล้านเดียวนะ ตอนนี้ออฟเป็นล้านสามนะครับ ดูว่าเขาจะผ่านแนวต้านบาทหกห้าได้ไหมนะ แนวรับเป็นบาทหกสาม ตอนนี้โซล่าขึ้นมาบวก หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครับ มีเช็คบาทหกห้าด้วยนะครับ ยังไง ยังไง อัดวิดีโอทีไรแมวมาทุกทีครับ ตลาดลบสี่จุด อ่า บาทหกห้ายกเป็นบิดแล้วครับ กวาดบาทหกห้าเกลี้ยงเลยนะครับ แปลว่าเช็คแรงขายว่าบาทหกห้าไม่มีใครขายนะ กวาดไว้ก่อนนะครับ ยังไงต่อ อ่า บาทหกห้ากลับมาเป็นออฟแล้วครับ มี offer ที่บาทหกห้าหลักหมื่นนะหลักหมื่นนะมีเคาะไล่ด้วยมีเคาะไล่ด้วยนะครับ บาทหกห้านะครับบาทหกห้าจะผ่านไหมตอนนี้ volume ของโซล่าอยู่หกแสนเก้า ตลาดลบสี่จุดครับ นิ่งๆนะยังนิ่งๆอยู่ เดี๋ยวดูเขาจะเช็คแรงขายบาทหกห้าอีกรอบหนึ่ง ตะกี้เขาเขย่าบาทหกห้ามาที่บิดได้แล้ว อ่าบาทหกห้ามาบิดอีกแล้วครับ ดูว่าจะเคาะบาทหกหกไหมนะ นิ่งนิ่งพอเอาบาทหกห้ามาบิดแล้วนิ่งครับเขารอดูแรงขาย ว่าจะมีใครขายอีกไหม ตอนนี้โซล่าบวกอยู่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตลาดลบสามจุด อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อัดวันศุกร์ที่ สิบหกไหม สิบหก กรกฎาคมหกสี่นะครับ ผมให้ดูมาเป็นวิทยาทานเฉยๆว่าการที่เราเลือกกราฟแนวรับมาแล้วภาพใหญ่ถูกมาแล้วเนี่ย เราจะมาซิ่งหน้างานได้ไหม นี่ครับมีแรงขายมานะมีแรงขายมานะครับ มีแรงขายยังคุมอยู่นะ จริงๆเทคนิคนี้มันทำได้ทุกตัวนะครับถ้าเกิดเราคัดกราฟมาแล้วนะ แต่แผนเราก็คือว่าห้ามหลุดราคาเปิด ห้ามหลุดราคาเปิดนะครับอืม stop loss กันที่หลุดราคาเปิดสองช่องนะครับถ้าเป็นโซล่าก็ stop loss บาทหกสิบเอ็ดสตางค์อืมหลุดราคาเปิดสองช่อง แล้วการ take กำไรของเขาก็จะมองกันที่ สี่ห้า ช่องหรือว่าการขึ้นของหุ้นประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะครับ ถ้า peak peak ก็ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ครับหุ้นพวกนี้นะหุ้นเล็กเนี่ยทำได้ดี หุ้นเล็กทำการสวิงได้ดี ยิ่งตัว volume เข้าเนี่ยโหไวเลยนะครับ แต่คุณก็อย่ากระโดดเข้าไปในหุ้นแนวต้านแล้วกันนะครับ มันจะเสี่ยงเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะ แค่มันเสี่ยง คุณออกไม่ทันนะ คุณหาหุ้นแนวรับที่ปิดเขียวดีกว่า แล้วเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ที่ย่อตัวลึกๆนะ อ่ามีการมีการเคาะบาทหกห้านิดหน่อยนะครับ เขาตั้ง offer บอกเราที่บาทหกเก้าได้ดีนะ ผมบอกไว้ก่อน มันไม่ได้น่ากลัวนะ มันแค่ตั้งคล้ายๆว่าเป็น มันจะพุ่งได้แรง ที่บาทหกเก้านะ แต่ปัญหาสำคัญของมือใหม่ทั่วไปครับ คุณวางจุด stop loss เป็นหรือยัง อืม เท่านั้นเองที่จะซิ่งหน้างาน แล้วคุณอ่านกราฟ ภาพใหญ่ อ่านกราฟ day มาเคลียร์หรือยัง อืม ว่าจุดเข้าจุดนั้นนะที่เราจะเข้าตอนนี้ครับ มันได้เปรียบหรือเปล่าครับ แล้วมันมีแรงซื้อหรือยังนะอ่า มีการขยับนะ บาทหกห้ามาที่บิดอีกแล้วครับ บาทหกห้ามาที่บิดอีกแล้วนะ ยังไงยังไง บาทหกห้าจะผ่านไหมนะครับ ตอนนี้วอลุ่มของโซล่าเก้าแสนครับ ถ้าบาทหกห้านิ่งอยู่บิดได้เนี่ย โอกาสที่จะพุ่งต่อเนี่ยมีนะ มีนะ เพราะเรามองกันที่ห้าช่องจากราคาเปิดนะครับ การดูแบบนี้นะครับ เมื่อเราคัดกราฟไปแล้วนะ เราจะมองกันที่ราคาเปิดเป็นหลัก ใช้เป็นจุด stop loss นะครับ หรือหลุดสองช่องจากราคาเปิดเป็นจุด stop loss ราคาเปิดเป็นบาทหกสามเนาะ จุด stop loss ก็คือบาทหกหนึ่งนะครับจุดเทคกำไรเป็นนับ สี่ ห้า ช่องจากราคาเปิดครับ ช่องที่หนึ่งเป็นบาทหกสี่ ช่องที่สองเป็นบาทหกห้า ช่องที่สามเป็นบาทหกหก ช่องที่สี่เป็นบาทหกเจ็ด ช่องที่ห้าเป็นบาทหกแปด ถูกไหม จุดเทคกำไรเราก็อยู่อยู่ประมาณบาทหกเจ็ดกับบาทหกแปด อืม พอดีเลยกับการที่เขาวางออฟล้านสามไว้ที่บาทหกเก้าก็เป็นแนวกั้นเหมือนกันครับ อืม เป็นแนวกั้นเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะ ถ้าผ่านบาทหกเก้าได้เนี่ย โซล่าจะพุ่งได้แรงนะ อืม โซล่าจะพุ่งได้แรงนะครับ แต่เรามองกันซิ่งสั้นๆไง อืม นะครับ ตอนนี้ volume ก็ volume buy มาแล้วนะ volume buy มา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้แรงซื้อคุมแล้ว อืม นะครับ ดูว่าจะยกไหมนะ จะยกไหมนะ บาทหกหกนะครับ จริงๆการดูหน้างานเนี่ยเขาจะดูประมาณ หลังจากตลาดเปิดก็ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็เลิกครับ แยกย้ายไปทำงานต่อ ไม่รู้ว่ามีสมาชิกหรือ เอฟ ซี ท่านไหนเคย เคยใช้แบบนี้เทรดไหมนะครับ ผมเลยเอามาแชร์ เทคนิคแนวเทรดเฉยๆนะครับ สนุกสนุกครับ บาทหกห้ายืนได้ดีนะครับ ที่บิดนะ บาทหกห้ายืนได้ดีนะ สิบกว่านาทีละ แต่ที่มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่หลุดราคาเปิดเลย อ่า มีเทขายครับ มีเทขายที่บาทหกห้าบ้างนะครับ บาทหกห้ามาเป็น offer อีกครั้งครับ ตลาดลบหนึ่งจุด กลับมาดูโซล่าในช่วง สิบเอ็ดโมง โอ้โหนะครับ ผ่านบาท หกสิบเก้า ได้ พุ่งทะยานเลยนะครับ เห็นไหมพุ่งทะยานเลยนะครับ ตอนนี้โซล่าวิ่งขึ้นไปทำ high อยู่ที่บาท เจ็ดสิบสอง ครับ เห็นเปอร์เซ็นต์ไหม บวก ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการวิ่งปกติของหุ้นเล็กทั่วไป คือถ้าจะวิ่งจริงๆเนี่ย เขาจะวิ่งประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คุณจำได้ไหมว่ามันมี offer ขวางอยู่ล้านสามในช่วงบาท หกเก้า เมื่อผ่านได้จะขึ้นได้แรง จะขึ้นได้แรง ตอนนี้ volume รวม สิบสาม ล้านแล้วเห็นไหม ที่เราคุยกันช่วงตลาดเปิด สิบโมงกับ สิบโมงสิบห้า น่ะ อยู่ยังไม่ถึงล้านเลยนะครับ อยู่ประมาณ เก้าแสน เองนะครับ เมื่อผ่านบาท หกเก้า ได้เนี่ย โห พุ่งขึ้นแรงเลย พุ่งขึ้นแรงเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โซล่านะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะทำอะไรแล้วแต่นะ คุณต้องคัดภาพใหญ่ก่อน คัดภาพใหญ่ว่ามันอยู่ในโซนถูกไหม คัดในภาพ day มันเป็นเทรนขาขึ้นไหม มันจุดย่อตัวไหม แท่งเทียนใน day ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อหรือยัง แล้วค่อยวางแผนเข้าวางแผน stop loss แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำครับ ก็ย้ำนะ เมื่อคุณวางแผนกราฟมาเรียบร้อยแล้วครับ คุณต้องใช้ราคาเปิดเป็นแนวรับ และหลุดสองช่องจากราคาเปิดเป็นจุด stop loss คือจุดคัดตัดขาดทุนนะครับ และจากนับจากราคาเปิดขึ้นไป สี่ถึงห้า ช่องเป็นการเทกำไรบางส่วน หรือคุณจะมองการขึ้นของหุ้น ถ้ามันยังไม่หลุดราคาเปิดเนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นไปได้ของหุ้นเล็กปกติอย่างนี้นะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วเราก็เทกำไร เท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ โซล่าครับ เป็นเทคนิคง่ายๆครับ จากที่คุณคัดกราฟมาแล้ว แล้วจะมาซิ่งหน้างานนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ